ครับเมื่อนี้ก็พอดี อันได้ไอ้มาแห่บุญแห่พระไปวัดบ้านหวายครับได้บุญมื้อนี้ก็ดีครับนี่ ก็จัดเครื่องเสียงสุดน้อยคืออัน เป็นพระครับ รุ่นมินิอันเฮิน นี่ครับสังรัน รับงานต่ออีกแล้วครับ พอดีทางผู้ใหญ่เพิ่นโทรมา <laughs> ครับแห่พระนี่ครับนี่ครับ ไปไว้ไอ้ วัดบ้านหวายครับ อันนี้อยู่วัดครับ บุญครับบุญบ้านหวายครับวันนี้ เดี๋ยวจักหน้อยครับกะเริ่มแห่ครับนี่ครับ เต็มยศ ผู้ใหญ่เพิ่นเต็มยศให้เลยนั่น <laughs> หล่อครับผู้ใหญ่มือครับ ที่รองไอ้ทางเตรียมต้นกันไป วัดมื้อนี้ได้บุญครับอยู่วัดบ้านหวายครับ ครับ
ทำงานเพลอ
ตอนนี้ ครับตอนนี้เราก็เยอะอันอ้อแล้วครับเยอะเดินทางแล้วครับ ครับไอตอนนี้พี่น้องเราเพิ่นก็กำลังตั้งขบวนครับ
เออวะ
ครับไอ
ยาคูเด้
ไทบ้านเพิ่นก็
ยาคูเจ้าอาวาสนะ เจ้าคณะ
ไทบ้านเพิ่นก็มา
เราไปทาย
เลยครับ
ไปแล้วบอก
โอ้ดู
แน่นอนไปวัดอยู่ถามว่าน้องมาอยู่บัดนี้บอก
รวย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 
นี่ ครับพี่น้องตอนนี้เฮากะมาฮอดบ้านหวายแล้วครับนี่ครับซื้อบ้านครับ บ้านหวายครับ ตอนนี้เฮากะมาเจอทีมงานแม่ค้าเพิ่นคือเก่าแล้วครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับเพิ่นก็กำลังโม้นนะครับ
จ้าท่าพระค่ะ
อ๋อครับเฮาตามมาเบิ่งอันฮอดร้านค้าอีกร้านนึงครับก่อนเฮาวัดครับพี่น้องเอ้ยครับ นี่ครับเพิ่นก็กำลังทอด ครับเตรียมการขายครับ หมอลำกับแผ่นดินครับพี่น้องวันนี้ นั่นได้ทั้งย่ำครับ นะครับโยอัน บ้านหวายครับบุญครับตอนนี้ก็ขบวนแห่พระเฮากะมาตะบ้านชาดเฮากะกำลังฮอดครับพี่น้องตอนนี้ก็ฮอดทางประตูเฮาวัดแล้วครับพี่น้องอยู่ตรงนี้ครับ
เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะ
ครับ ตอนนี้กะฮอดหน้าวัดกะได้ ไปทำบุญในดอกไม้ครับหน้าบ้านซอยงานครับ
ที่เราลงไหมนะเฮ้ย
นี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เข้ามาในงานเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ไฟเข้ามาฮอดวัดแล้วก็ ครับฟ้อนอยู่นี่ตะกอนครับเพิ่นกำลังล่ำอยู่หน้า อันนี้ผู้ซอยเพิ่นกำลังแจกนำ ครับตอนนี้ก็เข้ามาในวัดครับ อันนี้ก็เวทีอัน หมอลำครับ อันนี้ก็ผู้จัดการเพิ่นนี่แหละครับ นี่แหละ <laughs> ผู้จัดการเวทีคือเก่าครับ เพิ่นก็เก็บภาพบรรยากาศครับ เดี๋ยวเพิ่นไป ลงสองของเพิ่นคือเก่าครับสอง
ติดตามได้ครับสองตาเศร้าครับ
ตาเศร้าครับ นะครับ ครับทีมงานไทยทำไป เพิ่นก็มาประจำการคือเก่าครับพี่น้องเลย ตอนนี้เพิ่นก็กำลังฟ้อน ว้า ครับ ครับ อันนี้เจ้าภาพกองบุญนะครับพี่น้องครับ ครับนี่ครับเจ้าภาพนะครับ ครับตอนนี้เพิ่นก็กำลังร่ำถวายนะครับพี่น้อง พี่น้องครับมาเบิ่งซุ้มนี้ครับพี่น้องไอ้นี่เพิ่น เอฟไปเลยครับพี่น้อง ต้มยาสมุนไพรครับ ซิมได้ครับเพิ่นว่า แล้วก็ซิมจังน้อยครับเสื้อกระบอกบ่ แก้ว นี่ครับพี่น้องไอ้ แก้วเสื้อยากันนี่ครับ โอ้มันน้ำไม่ฮ้อนแล้วจี ซิมจังน้อยครับพี่น้อง
แล้วก็กินได้อยู่เนาะ
นะครับ ครับ ซิมเบิ่งจังหน่อยครับ ยาสมุนไพรครับ บริการครับ อื้อหือ เพื่อบ้านไม่ฮ้อนพี่น้อง ว่าแม่นเพิ่นเทน้ำเย็นอยู่นะ <laughs> ตอนนี้ก็ ทางไอ้ลำมันก็แล้วแล้วครับ
ย่อมาจากเล่าอ้อย อำเภอร่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์อนุโมทนาสาธุนำหลายๆเด้อ มาจากร่องคำ ดังบ้านชาด หมู่6หมู่8เพิ่นได้สร้างพระพุทธรูปเอามาที่ประดิษฐานที่ศาลาพักญาติ เราอ้อย ยังไงมาบอกโอ้โห แจ้งข่าวให้ฟังว่าพี่น้องทั้งล้อฮะทั้งสองหมู่บ้านมันก็มาหลายอยู่ บ้านชาด หมู่ 6 เอามาทางพีบ่ติดต้นกัน เอามาพี ออกอ้อมจะก่อนบ่ เอาอ้อมจะก่อนสามรอบ ผู้ใหญ่ขึ้นพุ้นเลย รถนะขึ้นไม่ได้ ขึ้นพุ้นเลยเฮา ขึ้นพุ้นเลย ไปสามรอบเด้อ พี่น้องไปแห่ผ้าต้นผ้าป่านำบ้าน พี่น้องบ้านชาดทั้งสองหมู่บ้านสะก่อนเด้อ ไปเฮือนเลย มันพระพุทธรูปมันขึ้นไม่ได้ แห่ต้นแห่ตามไปก่อน สาธุนำแล้วพี่น้องบ้านชาด อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าได้อย่าป่วยเด้อ เจ็บหลังเจ็บแอวก็หายซะเด้อ
ครับ มาเบิ่งร้านค้าเพิ่นครับ พี่น้อง ไอ้เพิ่นก็เตรียมการอยู่หลังเวทีเลยครับ โฮมกับโฮมครับ มื้อนี้โฮมครับ บรรยากาศครับ เพิ่นขายหลายอย่างครับ
จ้า
จะเห็นเพิ่นสู่งานแล้วครับ งานบุญบ้านเฮาเพิ่น อีกจักหน่อยนี่เพิ่นขายจักหน่อยเพิ่นก็ออกหน้าห้าง
ถูกต้องค่ะ ถูกต้อง
<laughs>
อุดหนุนให้มันเบิดเร็วๆ จ้า จะได้ไปฟ้อนนำเดียว
โอ้ย เจ้า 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 มีทันด้วยนี่ ครับ เพิ่นขาย เลยว่าลืมละ ลืม
ทาโกยากิ
โอ้ ทาโกยากิครับ พี่น้องเอ้ย นะครับ ไส้เพิ่นก็ดี ไส้กรอก ปูอัด ปลาหมึก ครับ ครับ กำลังกัน ตอนนี้เวทีเพิ่นก็กำลังครับ
เพิ่นอันยูทูบเลยนี่ ได้ยินกันเดี๋ยวมันลงยูทูบประเทศ